ปิดการขายขั้นเทพด้วย ห้า Step นี้ ถ้าคุณจะไปขายสินค้าหรือชวนใครมาทำธุรกิจ โค้ชแบงค์คุณสุภกิจกุลชาติวิจิตรโค้ชนักปิดการขายได้ให้หลักการ ห้า ขั้นตอนการปิดการขายเอาไว้ดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เปิดใจ คุณจะต้องเปิดใจลูกค้าของคุณให้ได้ โดยทำให้ลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังของคุณรู้สึกสบายใจที่จะพูดคุยด้วย โดยทำให้เขารู้สึกเป็นพวกเดียวกันกับคุณ คุยเรื่องเดียวกันกับคุณ คุยในเรื่องที่เขาสนใจทำให้เขารู้สึกไว้ใจทำให้เขารู้สึกว่าคุณกำลังเอาประโยชน์ไปให้เขา ไม่ได้ไปให้เขารู้สึกเสียประโยชน์ ขั้นตอนที่สอง ค้นหาความจริง หรือ fact finding หรือค้นหาแผล เป็นขั้นตอนที่คุณจะต้องตั้งคำถามเพื่อค้นหาความต้องการที่แท้จริงของเขา หรือหาแผล หรือหาปัญหาของเขาให้เจอ เพราะหากคุณไม่สามารถหาปัญหาของเขาได้ คุณก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ ซึ่งก็จะไม่สามารถปิดการขายได้ในที่สุด ขั้นตอนที่สาม นำเสนอทางออก หรือบอกวิธีแก้ปัญหา หรือใส่ยารักษาแผลให้กับเขา ซึ่งขั้นตอนนี้คุณจะต้องนำเสนอทางออกของปัญหาให้กับเขา โดยคุณสามารถแนะนำสินค้าหรือนำเสนอธุรกิจของคุณ เพื่อไปแก้ไขปัญหาหรือรักษาบาดแผลที่เขามีอยู่ ซึ่งหากคุณค้นหาปัญหาของเขาได้ดี คุณจะสามารถแก้ปัญหาให้กับเขาได้ตรงจุด และเขาก็จะรู้สึกว่าคุณได้ไปช่วยแก้ปัญหาให้กับเขา โดยที่เขาไม่รู้สึกว่าคุณไปขายสินค้า หรือพาเขามาทำธุรกิจเพื่อหวังประโยชน์จากเขา ขั้นตอนที่สี่ ปิดการขาย เมื่อคุณนำเสนอสินค้าหรือธุรกิจไปแล้ว พบว่าผู้มุ่งหวังของคุณสนใจข้อเสนอของคุณ หน้าที่ของคุณก็คือจะต้องปิดการขายให้ได้ในเวลานั้น เพราะหากคุณทอดเวลาการตัดสินใจออกไป ความต้องการของเขาจะลดลง จนอาจปิดการขายไม่ได้ ดังนั้นคุณจะต้องกระตุ้นให้เขาตัดสินใจด้วยโปรโมชั่น หรือสิทธิพิเศษอื่นใด โดยการสร้างข้อจำกัดด้านเวลาหรือจำนวนสินค้าเพื่อให้เขาตัดสินใจให้เร็วขึ้น ขั้นตอนที่ห้า การตอบข้อโต้แย้ง ขั้นตอนนี้คือคุณจะต้องตอบข้อโต้แย้งของลูกค้าของคุณให้ได้ ในกรณีที่เขามีข้อสงสัยหรือมีความลังเลในสินค้าหรือธุรกิจของคุณ ซึ่งหากคุณทำขั้นตอน สี่ ขั้นตอนแรกมาดี จะไม่มีข้อโต้แย้งเกิดขึ้น นี่คือ ห้า Step การปิดการขายที่จะช่วยให้คุณสามารถพิชิตใจลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังของคุณได้ครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ